ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับสายๆวันนี้ก็มาจะมาแหวกแนวสักนิดหนึ่งนะครับ จะมาพูดถึง ขอตั้งสายกลับคืนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะมาพูดถึงเรื่อง การเล่นแบบร็อก ร็อกในสมัยใหม่เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะรู้กันว่าจับ power chord นะครับ หรือจับแบบคู่สี่ หรือจับคู่สาม นะครับคู่ห้า นะครับคู่สาม สาม major สาม minor ที่เป็น C minor นะครับ แต่ส่วนใหญ่ในการเล่นแบบร็อกเนี่ยเราก็จะไม่คิดเอาคู่สามมาใช้เพราะว่ามันจะทำให้เสียงมันแบบ มันอ่อนช้อยเกินไปนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบคู่ห้าเลยนะฮะ ก็มีบางเพลงหลายเพลงที่เอาคู่สี่มาใช้ก็อย่างเช่น อย่างยุคแนว hard rock นะซึ่งพื้นฐานก็มาจากพวกบลูส์ ก็เอาคู่สี่มาใช้ซึ่งคู่สี่ก็อยู่ในพื้นฐานของ position ของ pentatonic นะฮะ ก็เรียกว่า power chord ได้นะ หลายท่านอาจจะมีคำนิยามอย่างอื่นที่เป็นผู้รู้ก็มาเพิ่มเติมได้นะแต่เท่าที่ผมให้ดูเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในโซนเหล่านี้แล้วแหละแล้วหลายคนก็มีข้อเสนอแนะว่าการเล่นคอร์ดเสียงแตกเนี่ย บางครั้งไม่จำเป็นต้องเล่นเป็น power chord ก็ได้จับเป็นคอร์ดก็ได้นะฮะ นะก็จะมีเสียงมากขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ไปเล่นจริงๆแล้วมันก็จะรกนะฮะเมื่อประกอบเป็นวงเนี่ยมีใครเล่นอย่างนี้ออกมาเนี่ย แต่บางช่วงบางตอนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าการฝึก การเล่น power chord เนี่ยมันจะมีวิธีการเล่น อย่างไรบ้างนะครับนอกจากตีให้ครบห้องมันไป สาดๆไปงั้นนะ อย่างนี้นะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ก็คือเรื่องของการใช้มือขวานะครับ การเล่นแบบแนวร็อกเนี่ยมือขวาเนี่ยมีอยู่สอง part ที่สำคัญสำคัญก็คือ ความไว ของ pick ก็คือเมื่อมี riff ในเพลงสมัยใหม่อย่างพวก Death Metal นะครับ Metalcore Thrash Metal Speed Metal Melodic Metal อะไร Metal ก็แล้วแต่นะฮะ มันมีการพัฒนาไปอย่างมากของการ เล่นและการนำเสนอของนักดนตรีใน ยุคร็อกในสมัยปัจจุบันนะครับ จนแยกไม่ออกว่าอันนี้คือ Heavy Metal หรือ Heavy สมัยก่อนก็มีจะมีร็อกนะครับ มีร็อก มี Ability Rock มี ร็อก Hard Rock นะครับ แล้วมี Metal นะครับ แล้วก็มี Heavy Metal นะ อย่าง Metal เนี่ยก็จะเป็นพวก อะไรง่ายๆสมัยก่อนเนี่ย ถ้าอย่าง Metal เนี่ยเราสังเกตง่ายๆอย่างพวกอ่า Dokken Judas Priest อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในขั้นที่หนักกว่า Hard Rock ขึ้นมา ก็เป็นลักษณะแบบ เป็น Metal นะครับ เอาง่ายก็มันแข็งขึ้นไปเรื่อยจากเห็นหินก็เป็นเหล็กนะ คือเหมือนเรียกยุคแบบยุคแบบโอ้โหยุคยุคเหล็กโคตรหนัก Heavy Metal อะไรเงี้ย เขาตอนหลังมาก็แบบไส้แข็งเลยนะ Metalcore มันหมายความว่าดนตรีแข็ง นะครับ มันก็ไหลกันมาอย่างนั้น ก็มีเทคนิคการนำเสนอเยอะแยะมากมาย จากเมื่อก่อนเล่น คอร์ดอย่างนี้ธรรมดานะครับ นะ ก็เป็น hard rock เป็นอะไรไปก็ไม่รุนแรงมากนะครับ เมื่อเทคนิคมันเพิ่มขึ้น การสะบัด pick จึงมีส่วน ทำให้ดนตรีที่ใส่เทคนิคใส่ความสามารถเฉพาะตัวของมือกีตาร์หรือนักดนตรีทั้งมือเบสมือกลองมืออะไรใส่เข้าไปเนี่ยมันมีความไวความหนักหน่วงและมีอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น จนรวมไปถึงการ drop สายเพื่อให้เกิดเสียง octave ที่แน่นขึ้นนะจากเมื่อก่อนเนี่ยออฟเอฟเฟกต์ชนิดหนึ่งก็จะนิยมใช้ในพวก metal อ่าพวก thrash metal หรือ death metal เนี่ยก็คือ octaver นะครับ octaver นี่ก็คือให้เสียงต่ำ low ย่าน low ลงไป เมื่อใส่เข้าไปมันก็ทำให้เสียงมันแบบโอ้โหดีดกีตาร์ไปมันก็หึมมากมีเสียงเบสที่หนาๆประคองไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าหลังจากนั้นไอเอฟเฟกต์ตัวนั้นก็เลิกนิยมไปก็มาใช้วิธีการ drop สายแทนนะครับ อ่า วิธีการที่จะมาทำความเข้าใจและพัฒนาการเล่น riff หรือ คอร์ด power หรือการ ใช้เทคนิคร่วม อันดับหนึ่งนะครับ เริ่มที่จะรู้จัก beat นับ ตาดอาดอาดอาด เห็นไหม ลักษณะเพลงร็อกในสมัยก่อนเริ่มมาจาก grooving นะครับเริ่มมาจากสัดส่วนและเพลงทุกเพลงก็เริ่มมาจากอย่างนี้นะในการที่จะฝึกนะครับ ให้ฝึกอย่างตั้งใจในเรื่องของการ control นะครับ โต๊ะ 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 โต๊ะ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 ตุ้มโต๊ะตุ้มตุ้มตุ้ม นะครับที่เห็นนี่คือการอุด mute ให้เสียง power chord ซึ่ง E เนี่ยผมก็จะชอบจับอย่างนี้ก็คือ E minor นี่แหละ นะครับ ใช้สามสายเลย แล้วบางครั้งก็จะมาใช้อย่างนี้ สามสายเลย มีเสียง root อยู่สองเสียงซึ่งเป็น octave กันมันก็ทำให้ power chord มันแน่นขึ้นนะ เห็นนะ ฉะนั้นการฝึก ให้นึกถึงเสียงกลองนะครับแล้วคุณให้มันเน้น ปล่อย จังหวะ snare snare คืออะไร snare คือตัวนี้โป๊ะนะครับเสียงกระเด่งคือตึกตึกโป๊ะเอาละนี่คืออธิบายง่ายๆนะครับ โป๊ะ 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 แล้วรักษา dynamic พวกนี้ให้ดี เมื่อมันไวขึ้น อันนี้เป็นลักษณะใส่ยกเข้าไปด้วย นะครับนี่คือตัวอย่างในการที่เราจะฝึกซ้อมนะครับอย่าไปฝึกหรืออย่าไปละเลยของพวกนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เล่น riff แล้วเล่นได้ดีนะครับ นะครับ นะครับ พวกนี้ก็คือปล่อยแล้วอุด แล้วนิ้วนี้ช่วยด้วยนะครับ นะฮะ เราจึงสามารถที่จะมีเทคนิคในการหยุดสายให้สนิทในขณะที่เสียงกีตาร์มันมีความรุนแรง มี output ที่แรง มีการเก็บ noise ที่รู้สึกจะลำบากยากเย็นมากสำหรับมือใหม่ๆนะครับเมื่อสังเกตจากตรงนี้ นะ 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 แต่ถ้าเราทัชบนสายไว้เฉยมันจะยังมีน้อยที่ไม่ต้องการคือเป็นเสียงคล้ายๆกึ่ง harmonic นะฮะทุกจุดกีตาร์ทุกจุดนะผมบอกได้เลยว่าทุกจุดสำหรับกีตาร์ที่ปรับเอฟเฟกต์ไว้แรงๆเนี่ยทุกจุด เมื่อคุณวางเนี่ยมันจะมีโน้ตออกมาหมดนะครับแต่จะเป็นโน้ตแบบ mute แล้วก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆเสียง harmonic เราก็เห็นนะฮะ นะคนเล่น หรือ เห็นไหมฮะ ชุดใหม่ของดูโน่นะ เขาก็จะมือแปะๆๆลงไปเงี้ยอัลบั้มใหม่ล่าสุดของ Extreme นะ ก็เขาก็เล่นด้วยวิธีแนวคิดแบบนี้ฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทีนี้ เมื่อเราฝึกในการ control beat control groove ในสัดส่วนที่เป็นจังหวะตก และยกของกลองนะครับ หลายคนเคยบอกว่าเอาไปฝึกกับ metronome นะครับพอไปฝึกกับ metronome ก็เป็นพื้นฐานอันหนึ่งสำหรับคนที่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะ แต่พอฝึกกับ metronome เนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกว่ามันมันด้านๆไปไหม ยุคสมัยใหม่เนี่ยฮะมีเสียงกลองมี beat กลองจังหวะตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบตั้งแต่ตั้งแต่ช้าๆมาเลยให้คุณไปฝึกเยอะแยะนะครับจนถึงขนาด สามพยางค์ก็เดือดท่ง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 เนี่ยฮะ ไปหามาฮะแล้วคุณมาฝึกเล่น riff อย่างนั้นให้มันเข้า นะครับ ไปหามานะครับ อันนั้นน่ะมันมีให้ search ให้หาได้เยอะมากกว่าสมัยผมที่เล่นเยอะแยะนะครับเอาละข้อที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้วนะฮะคุณนับจังหวะตกยกถ้าคุณอยากจะเล่นยกก็แค่แค่เล่นสวนจังหวะตกนะฮะ หาดูนะ นะครับ อันดับที่สองก็คือไปฝึก ครับอุดเปิดอุดเปิดจากตัวนี้ นะครับแล้วหลังจากคุณอุดเปิดเป็น ไปฝึกน้ำหนัก dynamic อันที่สามนะครับเมื่ออันที่สองก็อุดเปิดอุดเปิดให้เป็น นะครับอันดับที่สามไปฝึกจังหวะอุด หรือไม่อุด แล้ว Attack Pick ด้วยการเม้มหัวนิ้วโป้งเนี่ยเม้มลงไปนิดหนึ่งแล้วก็ สะบัดให้มันโดนขอบขอบนิ้วนิดๆนะ หรือทำทุกตัวก็ได้ เสียงกีตาร์คุณก็จะดุขึ้นนะ นี่ธรรมดาไม่โดนนะ แต่ถ้าเม้ม เห็นไหม เดี๋ยวเวลาดรอปสายให้ดูเนี่ยไอ้เทคนิคเนี่ยมันจะทำให้เสียงกีตาร์คุณดูฟังดูหวือหวาแล้ววาบวาบขึ้นมาเลยนะฮะ ตอนนี้คือดีดธรรมดา ยังไม่เม้มนะ ถ้าเม้ม ผมก็ใส่มั่วๆไปนะฮะ เอาละสามแล้วใช่ไหมฮะ ก็น่าจะพอแล้วนะ <laughs> สำหรับการเล่นแบบ rhythm ให้มันฟังดูแบบใช่เป็นร็อกเป็น metal เป็น core เป็น melodic เป็นอะไรที่คุณอยากจะเล่นนะฮะ อันนี้ sound ผมก็จะปรับไว้แบบบางๆเดี๋ยวลองหนาๆหนักๆโหดๆดู จากตู้แอมป์อะ ก็ไม่หนาไม่หนักเท่าไหร่ สวยก้อนแดงไม่ได้นะ อันนี้จากก้อนแดงนะ ไดนาเลสดิสตอร์ชันนี่แหละ นะครับ สามเลยใช่ไหมฮะ อันดับที่สี่นี่นึกไม่ออกแล้ว <laughs> ก็เท่านี้นี่ก็น่าจะน่าจะโอเคแล้วนะครับ อ้าว ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเหตุผลของการ drop สายนะครับ ในกีตาร์ยุคใหม่เนี่ยเสียง rhythm ร็อกเนี่ยนะ ตอนต้นที่ผมพูดไปเมื่อหมดยุคการใช้ octaver นะ octave คืออะไร เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะฮะ อ่ะ octave นะครับ จะเจอไหมเนาะ อ่าเจอฮะ ฟังนะครับ เห็นไหมจะมีเสียงเบสที่เป็น octave ผสมอยู่ในนั้น นะ แล้วมันยังสามารถปรับ คู่ประสาน octave ของมันได้ด้วยว่าจะลบลงเท่าไหร่ มันจะมันจะมีบวกมีทั้งบวกทั้งลบนะ แหลมขึ้น ผมลบเป็นคู่ห้าเลยแล้วกัน เร่ง volume มันสูงขึ้นนะ เห็นไหม มีเสียงวูอยู่ข้างหลัง หมดยุคตัวนี้ไปมันแทบไม่มีคนใช้แล้วนะครับ ก็แทบไม่มีคนใช้แล้วนะครับ เขาก็ใช้วิธีการ อ้าวมันยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เขาก็ใช้วิธีการ drop สายนะ เห็นไหมฮะ แรกๆก็ drop สายบนนะเป็น D อย่างเดียวเห็น รุ่นของ Van Halen ตัวหนึ่งก็จะมี detune ตัวนี้นะฮะกดแป๊กเนี่ยมันก็จะ drop เป็นเสียง D เลยนะฮะ เออตอนนั้นเขาก็ทำไว้พยายามทำกันตอนหลังก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับตอนหลังก็เลยกลายมาเป็นกีตาร์ metalcore death metal เลยก็จะกลายเป็น fixed bridge แทนนะฮะ ย้าย drop ก็ drop เอาเองนะฮะ drop เอาตั้งจาก drop เลย drop ทั้งเซตเลยก็ได้หรือ drop เฉพาะสายเดียวนะครับ ทีนี้ เมื่อหมดยุค octaver ทุกวันนี้ผมว่าน่ายังจะมีคนใช้อยู่นะฮะเขาก็มาใช้ การ drop สาย เห็นนะฮะ เหมือนเมื่อกี้นะฮะแต่เสียงที่ได้จากการปรับมาจากกีตาร์เนี่ยมันจะแน่นและเนียนกว่าที่ใช้เอฟเฟกต์ที่เจ้าต้องใช้เสียงกระแทกเข้าไปแล้วขับ เสียงตาม ออกมาด้วยสัญญาณที่ส่งเข้าไปในเอฟเฟกต์นะครับซึ่งมันจะให้เสียงที่ไม่เคลียร์เวลาไปใช้งานจริงๆก็นักดนตรีก็จะรู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่อ่ะนะครับผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆนะฮะอย่างพวกเอฟเฟกต์ octaver หรืออะไรต่างๆเนี่ยช่วยได้เป็นนิดหน่อยนะแต่เอามาใช้จริงก็รู้สึกว่ามัน ไม่ไม่ไม่ถูกใจนะก็ใช้วิธีการ drop เอาบางคนก็ drop ทั้งเซตเลย drop เป็น D บ้างเป็น E flat บ้างเป็นอะไรบ้างนะฮะใช้สายเบอร์ใหญ่ขึ้นเสียงมันก็จะ นะ นะครับ ทั้งหมดที่มาทั้งมวล ที่เล่นแบบนี้มีสามข้อหลัก อันแรก นะครับ หนึ่ง ฝึก control groove สัดส่วนของการใช้ pick สอง อ่าฝึก การ อะไรนะเล่นตามจังหวะเสียงกลองเนี่ยนะฮะ ให้เข้าใจก่อนสองฝึกการที่จะหยุดเปิดหยุดเปิดจากทั้งใช้นิ้วและทั้งใช้ฝ่ามือนะครับ สามฝึกที่จะ attack pick ให้เป็น นะ นะครับ มีสามอันนั้นน่ะกลับไปฝึกนะครับขอบคุณมาก